มาแล้ว
อะไรอ่ะหอม
อาหารกลางวันไอไปซื้อมาจาก Maisen ที่ญี่ปุ่นเขามี
ขนาดนั้น
take away
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
take away ที่เขาจะใส่กล่องมาให้เราอย่างนี้เลย
เหรอดูดีมากเลยนะกระดาษแข็งใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณเหน่งเขาส่งมาให้เราชิม เขาเห็นเราเป็นเด็กด้อยโอกาส ไม่ค่อยมีสตางค์ก็เลยเอานะคะ I love to go นะคะ ลองชิมดู
แล้วนี่ออกไปทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมออกไปทั้งอย่างนี้ มีเครื่องอัดที่ติด
ดิฉันน่ก็กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าเนี่ยกล่องเหมือนกันหมดเลยแต่ข้างในไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าคือรายละเอียดเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า
เหรอ
director เป็นคนคุย director เนี่ยไม่ยอมปฏิเสธเห็นแกกินเอากล่องนี้มีอะไร
หอมมากเลย มีตะเกียบนี่เลย
งั้นไอเอานี้ไป
น้ำสลัด
เนี่ยเขาจะมาเป็นชุดเลยเนี่ยเขาจะเป็นชุดทงคัตสึหมูดำทอดอะข้าวหน้าหมูดำทอด
ทอด ที่เราเคยไปทำรีวิวใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็มี take away ด้วยเขาก็จะมี packaging แบบนี้แล้วก็มีซุปนะคะซุป นะ แล้วก็ อ่ะอันนี้คือ main course ของนาย
ไอ้นี่เหรอ
main course อยู่นี่
โอ้
เราทิ้งกล่องไปดีกว่า
แน่
นี่ อันนี้คือ main course นะคะเขาให้เรากินเลยป่ะ
กินดิ
ให้เรากินเลยใช่ไหม
คือรสชาติมันก็คงจะเหมือนกับตอนที่ไปกินที่ร้านถูกไหม
เข้าใจว่าเหมือนกันแหละจริงๆน่าจะเหมาะกับสมมติว่าเวลาที่เราประชุมนานๆใช่ไหม
อยากจะประชุมไปกินไปด้วย
ไปแวะซื้อที่ร้านแล้วก็หิ้วมาทำตัวเป็นแจ๋วหิ้วมาให้ผู้บริหารกินเราไม่มีแจ๋ว
เราเป็นแจ๋วเอง
เราเป็นแจ๋วซะเองอ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม Maisen ทงคัตสึซอสอาเมคุจิเป็นซอสหมูทอดชนิดหวานมีผักด้วยมีผักนี่ก็
ซอสแอปเปิลนั้นป่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำสลัดดีกว่า
เห็นแก่กิน
เราไม่ต้องมีจานเลยเราก็เปิดมาแล้วเราก็ทานได้เลย
ใช่ทานได้เลย
น้ำสลัดมากน้อยก็ตามแต่ชอบ
ก็น้ำจิ้มนะเราก็ฉีกใส่ไปเลยกินง่ายๆอย่าเยอะใช่ไหมอย่าเยอะ นี่อย่าเยอะนะเนี่ย
อย่าเยอะสิ ท่วมแล้ว
อย่าเยอะนี่ก็กิน Maisen เลยจริงๆถ้าไม่เยอะคุณจะกินข้าวแกง ไม่ได้แต่เราจำเป็นจะต้องกินหมูดำทอด
อ่ะ หน้าตาหน้าเหมือนไส้
อ่ะเดี๋ยวพี่กินหมูให้หมูกินข้าวไปแล้วกันนะ
อ๋อเนี่ยแหละเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างเงี้ย
เขาจะกินแล้วนะมันเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ อร่อยอร่อย
อะไรไม่อร่อยบ้างยังไม่มีเทปไหนไม่อร่อย
เทปที่ไม่อร่อยเราก็ไม่บอก
อ๋อ
เอาไม่เอาลงเขาบอกกันว่าถ้ามันไม่อร่อยเราจะแนะนำทำไมใช่ไหม
อืม
อร่อยดีอ่ะพี่ว่าซอสทงคัตสึอร่อยนี่รีวิวอีกทำไมก็เหมือนกับที่เคยรีวิวไปแล้วแต่จะบอกว่าเขามีแบบว่าสามารถ take away ได้จริงๆคุณเหน่งบอกว่าไม่ต้องถ่ายวิดีโอก็ได้ต้องบอกถ่ายรูป
เราพลังเยอะ
เราอยากมีวิดีโอแบบตุนไว้เยอะๆ
อันนี้อร่อยดีอ่ะ น้ำสลัดอร่อยมากเลย
เขาให้มา3กล่องมาดูกล่องต่อไปดีกว่า
ก็จะเห็นว่ามี3คน
จริงๆแล้วเรามีอีกประมาณ10กว่าคนซ่อนอยู่หลังบ้านเนี่ยทำไมคุณไม่บอกเขาไปได้เอามาสัก10กล่อง
เห็นแกกิน
อ๋อเหมือนกันจริงๆด้วยอ่ะนี้มันก็เป็นคนละชุดสินะ
อืม อืมใช่
อ่ะแล้วหมูที่นายกัดของไอไปเอามาคืนด้วยนะ
ต้องคืนกันนะ
ต้องคืนด้วยก็นะคะแฟนๆ Maisen แฟนข้าวหมูทอดนะคะเขามี take away แล้วนะคะก็สามารถไปซื้อหาได้ที่ร้าน Maisen
จะได้
ชุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้คงเท่าเดิมแหละเหมือนเท่าในร้านเห็นว่าเราได้รสชาติ Maisen กลับมาที่บ้านงั้นเราก็รีบกินกันดีกว่าเดี๋ยวจะหายกรอบ
หิวมากแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วหิวจัดกันเลยค่ะ